สวัสดีครับ Srirachacamp นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะนำ เตาแก๊สปิกนิกนะครับ มานำเสนอคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเตาแก๊ส สี่เหลี่ยมเล็กนะครับ ผมสามารถพับเก็บได้นะครับ ในยามที่เราไปตั้งแคมป์นะครับหรือว่าเราอยากจะพกพาไปไหนมาไหนนะครับอยากจะทำอาหารนอกบ้านประมาณนี้นะครับ ผม ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ สามารถพับเก็บได้แบบนี้นะครับ วิธีเก็บเราก็แค่พับตัวขาตัวนี้ของเขาครับเข้ามาข้างใน รูปทรงก็จะออกเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวขาตั้งของเขานะครับก็สามารถพับเก็บเข้ามาได้อย่างนี้เลยพับเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับผมเราก็จะมีถุงเอาไว้ใส่ตัวของเขานะครับนี่ให้1ถุงนะครับ ข้างในก็จะมีคู่มือนะครับ มีอุปกรณ์ คู่มือแบบนี้นะครับ ผมบอกวิธีใช้นะครับ จะใช้ควบคู่ไปกับแก๊สกระป๋องนะครับผมแก๊สกระป๋องยาวนะครับสำหรับเตาแก๊สสี่เหลี่ยมเล็กแบบนี้นะครับ ราคาปกตินะครับ ของเจ้าตัวเตาแก๊สสี่เหลี่ยมเล็กตัวนี้นะครับ จะอยู่550 บาทนะครับผม วันนี้นะครับมีโปรโมชั่นลดพิเศษนะครับ เหลือตัวละ390 บาทนะครับ โปรวันนี้นะครับส่งฟรีนะครับผม ราคา390 บาทนะครับผมโอนส่งฟรีนะครับ โปรเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียด ที่เพจของเราได้เลยนะครับ ทาง Srirachacamp นะครับผมวิธีการออกนะครับ เราก็แค่ นี่ครับ แกะขาของเขาออกมาทั้ง4มุมนะครับผมนี่จะเป็นฐานแบบนี้แล้วก็ นี่นะครับ บิดออกมาฝั่งซ้ายนะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถรับน้ำหนัก ใช้คู่ไปกับหม้อเบอร์8ได้เลยนะครับ จนถึงหม้อเบอร์8นะครับหรือเราจะใช้ ประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นเมนูต้มทอดนะครับผมหรือใช้ต้มกาแฟดริปกาแฟนะครับ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าเราจะใช้ทอดไข่ทำอาหารนะครับ จะเป็นกระทะเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นหม้อแบบนี้ก็ได้นะครับผมทางเรามีจำหน่ายนะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ เป็นเตาแก๊สหรือว่าสนใจชุดหม้อกระทะแบบนี้นะครับผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเราได้เลยนะครับผม ที่ Srirachacamp นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะใช้ควบคู่ไปกับแก๊สกระป๋องนะครับสำหรับตัวเตาแก๊สตัวนี้นะครับผมวิธีใช้นะครับ เราก็แค่เสียบตัวแก๊สกระป๋องนะครับเข้ามาที่ช่องนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะไม่ได้นำแก๊สกระป๋องมา ใช้ให้ดูนะครับผมก็จะอธิบายคร่าวๆนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เคยใช้นะครับ แล้วอยากจะทดลองนำไปใช้นะครับ ก็สามารถ สอบถามรายละเอียดกับทางเราได้นะครับผมวิธีใช้ครับเราพอเราใส่แก๊สกระป๋องเข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นวาล์วปิดเปิดแก๊สนะครับ ปรับแก๊สเร่งแก๊สนะครับ หรือเร่งไฟนั่นเองนะครับ เบาไฟก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเราปิดสุดนะครับ ไฟก็ไม่ติดนะครับ เราต้องเปิดนิดนึงให้แก๊สเขาวิ่งขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว กดจุดประกายไฟนะครับผม พอกดก็จะมีประกายไฟออกมาตรงนี้นะครับ ตรงเข็มนี้ นี่นะครับ จะมีประกายไฟออกมาไฟก็จะติดนะครับ แล้วก็เพิ่มไฟเร่งไฟได้ตามที่เราต้องการความแรงของไฟเลยนะครับผมจะใช้ต้ม ใช้นึ่งหรือทอดประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูเลยนะครับ ในยามเราไปตั้งแคมป์นะครับ ไปแคมปิ้งนะครับ สะดวกสบายนะครับ มีน้ำหนักเบาแล้วก็ขนาดเล็กด้วยนะครับผมพกพาได้ง่ายสะดวกสบายเราสามารถพับเก็บใส่กระเป๋าเป้ของเราไปได้เลยนะครับผมไม่ต้องใช้ถ่านไม่ต้องก่อไฟให้ยากนะครับเพียงแค่ใช้แก๊สกระป๋องยาวนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับสำหรับตัวเตาแก๊สตัวนี้นะครับผม ราคาปกติ 550 บาทนะครับโปรวันนี้นะครับ390 บาทเท่านั้นนะครับผมโอนส่งฟรีนะครับผม สำหรับตัวเตาแก๊สสี่เหลี่ยมเล็กตัวนี้ครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับทักแชทเพจของเรามาได้เลยนะครับหรือว่าคุณลูกค้าสนใจสินค้าตัวอื่นนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมไม่จะเป็นเตาแก๊สสี่เหลี่ยมเล็กแบบนี้นะครับหรือว่า จะเป็นชุดหม้อแบบนี้นะครับผมมีกระทะมีหม้อแล้วก็จะมีอุปกรณ์ มีถ้วยมีกระบวยแบบนี้นะครับก็สามารถทักแชทของเรามาได้เลยนะครับทาง Srirachacamp นะครับ ทางเรามีอุปกรณ์มากมายเลยนะครับเกี่ยวกับแคมปิ้งนะครับผมไม่จะเป็นชุดเครื่องครัวแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นกล่องไว้ใส่อุปกรณ์นะครับใส่ พวกสมอหรืออุปกรณ์ของเราต่างๆนะครับก็สามารถใช้ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นชุดเก้าอี้สนาม เป็นเต็นท์นะครับเต็นท์สปริงเต็นท์โดมนะครับหรือจะเป็นโต๊ะ พับเป็นพัดลมแผ่นปูรองนอนนะครับทางเราก็มีจำหน่ายนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับผมสำหรับนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอนะครับตัวเตาแก๊สสี่เหลี่ยมเล็กนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ